Oh my God! Flash! Flash!
Hi.
I love you!
Thank
นี่คือ The Flash
You can travel back in time.
ค่าย ดี ซี เป็นหนึ่งในหนังของค่าย ดี ซี ที่น่าจะภูมิใจที่สุดในปี หกหก นี้ครับ เชยเชย channel ภูมิใจเสนอครับ เรื่องราวเป็นเรื่องราวของหนุ่มแบรี่ The Flash ที่ย้อนอดีตไปแก้ไขบางเรื่องราว และสิ่งที่เขาแก้ไขเหล่านั้น มันเป็นสิ่งที่เกิดผลกระทบทั้งตัวเขาเอง แม่ พ่อ ครอบครัว
Parents in one day.
และที่สำคัญนั่นก็คือ ความรู้สึกที่ผิดที่ไม่อาจจะต้องแก้ไขได้อีกในอนาคต
But instead,
ต้นเหตุของเรื่องก็คือ
what I did.
แบรี่หนุ่ม The Flash
These scars I have.
ต้องการกลับไปแก้ไขในอดีต ที่ไม่รู้ว่าจะแก้ไขได้หรือไม่ เป็นเรื่องจริงครับ กระป๋องมะเขือเทศที่ทำให้เขากลับมาพบแบรี่ในอดีตที่อายุเพียง สิบแปด ปี ย้อนอดีตในครั้งนี้ทำให้เขาพบกับแบทแมนในยุค แปดสิบ ไมเคิล คีตัน
You want to get nuts?
แข็งแกร่ง เข้มแข็ง ดุดัน
Not to die.
เริ่มต้นจากแบทแมนในปัจจุบันเบน แอฟเฟล็ก ทำให้พบกับ สามซูเปอร์ฮีโร่ที่ทำให้เรานึกถึงย้อนไปกับการข้ามกาลเวลา คาร่า super girl เรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นอย่างผิดพลาดจากการย้อนอดีตของแบ รี่
This world must die.
ซอสนายพลในยุคของ Man of Steel หรือ Superman กลับมาอีกครั้ง การกลับมาในครั้งนี้ทำให้เปลี่ยนแปลงโลกในอดีตไปมากมาย ซุปเปอร์ฮีโร่ที่เคยชนะกลับแพ้ทั้งหมด นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น คาร่า สาวน้อยที่ตามหา
I remember graduating college, Wonder Woman.
คลาร์กเคนต์
Now I feel really blessed that I am
หรือคา เอล กลับไม่เป็นเหมือนที่คิด คาเอลมาไม่ถึงโลก สิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตย้อนกลับมาทำลายอนาคต แบรี่สองวัยร่วมกันผนึกกำลังเพื่อต่อสู้กับ
I lost my parents.
สิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตที่
That pain
แก้ไขไม่ได้
changed who I am.
และได้รับการสนับสนุนจาก แบทแมนไมเคิลคีตัน
I spent a lifetime trying to right the wrongs of the past,
แบทแมนหนุ่มใหญ่ สุดเท่
as if fighting crime would bring my parents back.
นี่คือต้นฉบับของแบทแมนแห่งเมือง ก็อตแธม
You actually did.
แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นจนได้ การย้อนอดีตในครั้งนี้ไม่สามารถทำให้ครอบครัวกลับสู่อดีต หรือกลับสู่ปัจจุบันตามที่แบร์รี่คาดคิดเอาไว้ และในตอนท้ายแบร์รี่ก็ได้ค้นพบว่า
But instead,
การปล่อยให้โลกกลับไปเหมือนเดิม
I completely fucked the universe.
น่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
If you go back and change the past,
นายพล ซอสเป็นตัวแปรของ
this world must die.
การ พ่ายแพ้ในครั้งนี้ แบร์ รี่น้อย
Change the future.
ได้สูญหายกลับไปในอดีต
Do you know what this symbol stands for?
พร้อมกับคาร่าซูเปอร์เกิร์ลสาวน้อย
I will help you.
แม้กระทั่ง The Batman Michael Keaton
You want to get nuts?
ก็ไม่อาจจะสู้รบปรบมือกับ อดีตที่น่ากลัวขนาดนั้นได้
Let's get nuts.
หนังเรื่องนี้น่าจะเป็นหนัง ดี ซี ที่ดีที่สุดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา เชยเชย channel คาด
I have to undo what I did.
ว่าเรื่องนี้น่าจะทำสถิติของหนัง
The scars we have.
ดี ซี ที่เป็นฉบับของ The Flash
I guess who we are.
ที่เป็นฉบับดีที่สุด
I'm not meant to go back and fix them.
และน่าจะทำรายได้ดีที่สุด และสิ่งสำคัญของเรื่องนี้ก็ คือ
Don't let your tragedy define you.
การให้ความเคารพต่อต้นฉบับของซูเปอร์ฮีโร่ในค่าย ดี ซี ไม่ว่าจะเป็นแบทแมน ซูเปอร์แมน หรือแม้กระทั่งอดีตซูเปอร์ฮีโร่ต่างๆ กูรูที่ชอบดูหนังและนักวิจารณ์หนังต่างๆ เชยเชยคาดว่าจะชื่นชอบกับการ คัดเลือกตัวแสดงกับ
No matter what we do,
character แบทแมน
we're not going to be able to fix this.
The Flash รวมถึง
Nobody dies!
super girl เซอร์ไพรส์ในเรื่องนี้มีตลอดเรื่อง ไม่ว่าจะเป็น Wonder Woman หรือฮีโร่ในค่าย ดี ซี ต่างๆ The Flash ถ้าคุณเป็นแฟนซูเปอร์ฮีโร่ค่าย ดี ซี
You're strapped to your parachutes.
เรื่องนี้
And where's yours?
พลาดไม่ได้ครับ เชยเชย channel การันตี